แม้ว่าท่าทีของนายบุญชัยเบญจรงคกุลจะถูกมองว่านี่กำลังปกป้องพระธรรมชโยหรือไม่ แต่ว่าในด้านกฎหมายกรมสอบสวนคดีพิเศษตีความว่าคำพูดนี้ไม่ถือว่าเป็นการขัดขวางหรือว่าเป็นการปลุกระดมศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับ
กรณีนายบุญชัยไม่ถือว่าผิดกฎหมายค่ะแต่กรณีของศิษย์วัดพระธรรมกายที่นุ่งขาวห่มขาว 14 คนแล้วเข้ามาขัดขวางการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ผิดอย่างชัดเจนแต่ว่าวันนี้แทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวภายในวัดค่ะ ลูกศิษย์ผู้ศรัทธาวัดพระธรรมกายยังคงมาปฏิบัติธรรมตามปกติโดยวันนี้วัดไม่ได้แถลงท่าทีหลังจากวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ขอหมายศาลเข้าตรวจค้นแต่ต้องยกเลิกเพราะลูกศิษย์บางคนไม่ยินยอมนะคะสำหรับผู้ที่ขัดขวาง DSI อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากวิดีโอโดยจากการสอบปากคำพยานพบว่ามีประมาณ 14 คนค่ะ ส่วนกรณีที่นายบุญชัยเบญจรงคกุลออกมาเชิญชวนให้คนเข้าวัดซึ่งถูกตรวจสอบและตีความว่าเป็นการปลุกระดมหรือไม่นั้นวันนี้ DSI ได้นำประเด็นนี้มาตรวจสอบซึ่งผลการตรวจสอบพบว่ายังไม่เข้าข่ายการปลุกระดมค่ะ DSI ยังชี้แจงการขอหมายเข้าตรวจค้นวัดว่าเป็นไปตามขั้นตอนหลังนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเข้าร้องเรียนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของ DSI ค่ะ